ของสภาพอากาศต่อชีพลักษณ์ของพันธุ์ไม้ บริเวณป่าผลัดใบ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีค่ะ ก่อนอื่นจะนะคะจะต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาทางด้านชีพลักษณ์กันก่อนค่ะ การศึกษาชีพลักษณ์ของพืช คือการศึกษาการตอบสนองของพืช ต่อการเปลี่ยนแปลงทางฤดูกาล โดยมีปัจจัยทางด้านกายภาพและชีวภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง จากสถานการณ์ภาวะโลกร้อนในปัจจุบันทำให้นักวิจัยเริ่มส่งเริ่มที่จะหันมาให้ความสำคัญกับการศึกษาทางการเปลี่ยนของการเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาพอากาศ โดยความแปรผันของของของทางธรรมชาติ หรือกิจกรรมของมนุษย์ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ปริมาณน้ำฝน และระดับน้ำทะเลค่ะ จึงนำไปสู่การใช้พืชในการติดตามผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ซึ่งนั่นก็คือการศึกษาทางชีพลักษณ์นั่นเองค่ะ โดยรูปแบบชีพลักษณ์ของพืชที่ทำการศึกษานะคะ ได้แก่ชีพลักษณ์ของใบ ชีพลักษณ์ของผล และชีพลักษณ์ของดอกค่ะ โดยชีพลักษณ์ของใบ พบว่าพืชจะมีการปรับตัวเพื่อประโยชน์ในด้านการสังเคราะห์แสง รวมถึงสามารถทิ้งใบในช่วงฤดูแล้ง และผลิใบใหม่ในช่วงฤดูฝนค่ะ โดยจะทำการศึกษากันตั้งแต่การผลิใบ ใบแก่ไปจนถึงใบร่วงค่ะ สำหรับชีพลักษณ์ของดอกนะคะ พบว่าการเกิดดอกมีความซับซ้อนมากกว่าการเกิดใบ และยังมีความสัมพันธ์กับตัวถ่ายละอองเรณู ซึ่งจะทำการศึกษากันตั้งแต่ดอกตูมไปจนถึงดอกบานค่ะ และการศึกษาสุดท้ายนะคะ คือการศึกษาทางชีพลักษณ์ของผล ซึ่งนับว่าเป็นกระบวนการที่มีความสำคัญที่สุดในการศึกษาทางชีพลักษณ์ค่ะ และพบว่าการเกิดผลมีความสัมพันธ์กับตัวกระจายเมล็ด โดยนิยมทำการศึกษาตั้งแต่ผลอ่อนไปจนถึงผลแก่ค่ะ การศึกษาชีพลักษณ์โดยทั่วไปนะคะเอ่อเริ่มมีงานวิจัยเพิ่มมากขึ้นในป่าเขตร้อนนะคะ ซึ่งรวมถึงป่าเบญจพรรณด้วยค่ะ โดยพื้นที่มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีนะคะ มีสภาพป่าเป็นป่าเบญจพรรณค่ะ ทำให้เอ่อแต่ว่ายังไม่มีการศึกษาข้อมูลทางด้านชีพลักษณ์นะคะ จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่เราจะทำการศึกษาชีพลักษณ์ของพืชภายในวิทยาเขตนะคะ เพื่อใช้เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการเอ่อทางนิเวศวิทยาของพืชรวมถึงเอ่อใช้เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการศึกษาการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศนะคะ จากความน่าสนใจดังกล่าวนะคะนำมาสู่วัตถุประสงค์ของการศึกษาในครั้งนี้คือเพื่อศึกษารูปแบบทางชีพลักษณ์ของพันธุ์ไม้ที่มีความสำคัญในป่าเบญจพรรณนะคะ โดยสามารถอธิบายได้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างรูปแบบทางชีพลักษณ์กับปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม และสามารถอธิบายได้ว่าปัจจัยใดที่ปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางรูปแบบชีพลักษณ์ค่ะ จากวัตถุประสงค์ดังกล่าวนะคะนำมาสู่คำถามของการศึกษาได้สามข้อค่ะ คือ หนึ่ง รูปแบบทางชีพลักษณ์ในป่าเบญจพรรณบริเวณพื้นที่ศึกษามีรูปแบบเป็นอย่างไร สอง ปัจจัยสิ่งแวดล้อมมีผลต่อรูปแบบทางชีพลักษณ์อย่างไร และ สาม ปัจจัยสิ่งแวดล้อมตัวใดที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางรูปแบบชีพลักษณ์ค่ะ สำหรับพื้นที่การศึกษานะคะทำการศึกษาบริเวณแปลงศึกษาถาวรมหาของมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี มีพื้นที่ขนาด สี่ เฮกแตร์ มีสภาพป่าเป็นป่าเบญจพรรณและป่าป่าไผ่ผสมอยู่รวมกันค่ะ มีอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดและสูงสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยหกสิบหก มิลลิเมตรต่อปีค่ะ สำหรับสภาพอากาศบริเวณพื้นที่ทำการศึกษานะคะ ซึ่งวัดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนนะคะ พบว่ามีช่วงฤดูแล้งในเดือนกุมภาพันธ์ และตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเดือนตุลาคม เป็นช่วงของฤดูฝน และมีช่วงฤดูแล้งปรากฏอีกครั้งตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนมกราคมค่ะ และจากการเก็บข้อมูลทางด้านสภาพอากาศนะคะ พบว่าในเดือนตุลาคมมีปริมาณน้ำฝนน้ำฝนสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด มิลลิเมตรค่ะ ในด้านการเก็บข้อมูลภาคสนามนะคะ ทำการเก็บข้อมูล สอง ส่วนค่ะ ในส่วนแรกคือข้อมูลทางด้านชีพลักษณ์ โดยเลือกชนิดพันธุ์ต้นไม้ทั้งหมด สิบ ชนิดพันธุ์ ชนิดพันธุ์ละ สิบ ต้น ซึ่งจะต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางหรือ ดี บี เอช ตั้งแต่ สิบห้า เซนติเมตรขึ้นไป ทำการประเมินเปอร์เซ็นต์การปรากฏของใบดอกและผลค่ะ สำหรับข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะคะ คือข้อมูลด้านปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะทำการเก็บเพียงแค่อุณหภูมิและปริมาณน้ำฝน จากสถานีตรวจวัดสภาพอากาศของมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีค่ะ ระยะเวลาในการเก็บข้อมูลจะทำการเก็บข้อมูลตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ สำหรับชนิดพันธุ์ที่ทำการศึกษาค่ะ เลือกโดยเลือกจากดัชนีความสำคัญรวมถึงการใช้ประโยชน์ ซึ่งประกอบไปด้วยต้นกระพี้จั่น ตะค้อ ตะค้ำ ตะแบกโหน ทองเดือนห้า ประดู่ป่า ปอขาว ปอลาย มหาพรหม และหว้าค่ะ โดยการวิเคราะห์ข้อมูลในเรื่องของรูปแบบทางชีพลักษณ์ในป่าเบญจพรรณบริเวณพื้นที่ศึกษา จะวิเคราะห์โดยการใช้เปอร์เซ็นต์การปรากฏของใบดอกและผลค่ะ สำหรับ Spearman Correlation จะใช้ทดสอบหาความสัมพันธ์ระหว่างการปรากฏของใบดอกและผลกับปริมาณน้ำฝน และใช้ทดสอบหาความสัมพันธ์ระหว่างการปรากฏของใบดอกและผลกับอุณหภูมิค่ะ จากการเก็บข้อมูลเป็นเวลา สิบสอง เดือนนะคะ พบสามารถอธิบายรูปแบบทางชีพลักษณ์ ในพื้นที่ศึกษาได้ดังนี้ค่ะ โดยกราฟแรก โดยกราฟนี้เป็นกราฟแสดงเปอร์เซ็นต์การปรากฏของใบดอกและผลค่ะ โดยแกน y ที่หนึ่งแสดงเปอร์เซ็นต์การปรากฏของใบแทนด้วยกราฟแท่งสีเหลืองค่ะ และแกน y ที่สองแสดงเปอร์เซ็นต์การปรากฏของดอกและผล แสดงโดยกราฟเส้นสีแดงและสีฟ้าตามลำดับค่ะ จากการจากการเก็บข้อมูลนะคะ พบว่าพืชพืชที่ทำการศึกษามีการผลัดใบในช่วงตั้งแต่เดือนกุมเดือนตุลาคมจนถึงเดือนมกราคม และผลิใบใหม่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนเมษายนค่ะ สำหรับการออกดอกและออกผลพบว่าสามารถออกได้ตลอดทั้งปีแต่ออกได้ในปริมาณที่น้อยค่ะ จากการศึกษาพืชทั้งหมด สิบ ชนิดพันธุ์นะคะ สามารถแบ่งกลุ่มของพันธุ์ไม้ได้เป็น สาม กลุ่มค่ะ คือกลุ่มแรกในกลุ่มผลัดใบนะคะ ประกอบไปด้วยต้นปอขาวและต้นทองเดือนห้าค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าพืชในกลุ่มนี้นะคะ จะมีการผลัดใบทิ้งหมดต้นนะคะ และจากการทดสอบทางสถิติพบว่ามีความสัมพันธ์กับปริมาณน้ำฝนอย่างมีนัยสำคัญค่ะ สำหรับกลุ่มถัดมานะคะ คือกลุ่มกึ่งผลัดใบนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยต้นกระพี้จั่น ตะค้อ ตะค้ำ ตะแบกหนู และปอขาวค่ะ ซึ่งพืชกลุ่มนี้นะคะ จะมีลักษณะที่ในช่วงฤดูแล้งจะมีการผลัดใบมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
มันคือปอลายนะจ๊ะไม่ใช่ปอขาวเธอพูดผิด
และจากการทดสอบพบว่ามีความสัมพันธ์กับปริมาณน้ำฝนอย่างมีนัยสำคัญค่ะ และกลุ่มสุดท้ายคือพืชในกลุ่มไม่ผลัดใบนะคะ ซึ่งได้แก่ต้นประดู่ป่า มหาพรหม และหว้าค่ะ จากการศึกษานะคะ พบว่าพืชกลุ่มนี้นะคะ จะผลัดใบน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และไม่มี ไม่มีความสัมพันธ์กับปริมาณน้ำฝนค่ะ สำหรับชีพลักษณ์ของดอกนะคะ พบว่าดอกสามารถออกได้ตลอดทั้งปีแต่ออกในปริมาณที่น้อย ซึ่งพืชทั้งสามชนิดในที่แสดงดังกราฟนะคะ มีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิอย่างมีนัยสำคัญค่ะ สำหรับชีพลักษณ์ของผลนะคะ พบว่าใน สิบ ชนิดพันธุ์มีเพียงชนิดพันธุ์เดียวที่ไม่เกิดการออกผลนะคะ คือหว้าค่ะ และต้นกระพี้จั่นมหาพรหมและประดู่ป่านะคะ มีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิอย่างมีนัยสำคัญค่ะ โดยพืชที่โดยพืชทั้ง สิบ ชนิดนะคะ สาม พืชที่ทำการศึกษานะคะ ในกลุ่มของผลัดใบและกึ่งผลัดใบมีความสัมพันธ์กับปริมาณน้ำฝนอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งกล่าวได้ว่าเมื่อปริมาณน้ำฝนลดลง จะส่งผลให้พืชมีการผลัดใบเพิ่มมากขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากการปรับตัวต่อการตอบสนองของสภาพอากาศนะคะ และนอกจากนั้นยังพบว่าพืชในกลุ่มไม่ผลัดใบไม่มีความสัมพันธ์กับปริมาณน้ำฝน แต่พบว่าพืชในกลุ่มนี้นะคะ ยังมีกลไกในการปรับตัวนะคะ เช่น ในต้นหว้านะคะ จะมีการสร้างชั้นคิวติเคิลที่หนาขึ้นเพื่อลดอัตราการคายน้ำ หรือในต้นมหาพรหมนะคะ จะมีการสร้างขนบริเวณท้องใบเพื่อลดอัตราการคายน้ำเช่นกันค่ะ สำหรับชีพลักษณ์ของดอกและผลนะคะ พบว่ามีการออกดอกและผลในปริมาณที่น้อยนะคะ จากการเทียบปริมาณน้ำฝน จากการเปรียบเทียบปริมาณน้ำฝนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนตุลาคมมีปริมาณน้ำฝนตกสูงมากนะคะ ทำให้ดอกและผลออกในช่วงนี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยมีปริมาณน้ำฝนตกตลอดทั้งปีค่ะ แต่ตกในปริมาณที่น้อยจึงส่งผลให้การออกดอกและออกผลเนี่ยมีปริมาณที่น้อย แต่ว่าตกตลอดทั้ง แต่ว่ามีตลอดทั้งปีค่ะ และจากการและจากความแปรผันของอุณหภูมิในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ซึ่งมีความแปรผันของอุณหภูมิค่อนข้างแตกต่างกันมากนะคะ ทำให้การออกดอกและออกผลเนี่ยมีมาก มีเป็นจำนวนมากแต่ออกเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีความแปรผันของอุณหภูมิไม่ค่อยแตกต่างกันอย่างเด่นชัดนะคะ ทำให้พืช พืชเนี่ยออกผล ออกดอกและผลในปริมาณน้อยๆ แต่ว่าออกเป็นเวลานานค่ะ จากการเก็บ จากการสรุปผลนะคะ พบว่าพืชจะผลัดใบในช่วงฤดูแล้งและผลิใบในช่วงฤดูฝน โดยสามารถพบดอกและผลได้ตลอดทั้งปีค่ะ โดยปัจจัยทางด้านฤดูปัจจัยทางฤดูกาลเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางรูปแบบทางชีพลักษณ์ค่ะ โดยเมื่อฤดูกาลมีการเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าอุณหภูมิและปริมาณน้ำฝนก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน โดยสองปัจจัยนี้จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบทางชีพลักษณ์ค่ะ ซึ่งการศึกษาในในครั้งนี้นะคะเป็นการศึกษาระยะสั้นค่ะ แต่ว่าโดยโดยปกติแล้วการศึกษาชีพลักษณ์เนี่ยจะทำการศึกษาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ เพื่อนำข้อมูลดังกล่าวนะคะไปบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นค่ะ จึงนำมาสู่ข้อเสนอแนะว่าควรจะมีการเพิ่มจำนวนชนิดหรือระยะเวลาในการศึกษารวมถึงเก็บข้อมูลปัจจัยสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับพืชนะคะ เช่นปัจจัยแสงความชื้นหรือตัวกระจายเมล็ดค่ะ และขอขอบคุณอาจารย์และนักศึกษาทุกท่านในหลักสูตรชีววิทยาเชิงอนุรักษ์ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี นายสุพัฒน์ประสบศิลป์สำหรับ การจำแนกต้นไม้และการเก็บข้อมูลทางด้านสภาพอากาศค่ะ ขอบคุณค่ะ